เฮ้ย ชื่อผู้หญิงคิดตอนยังไม่ได้เจอกัน ใบ รู้ไหมทำไมถึงใบ หมอนข้างเขาเรียกว่าเป็นอันไหมล่ะ พอชื่อขนาด ขนาดนะ ชื่ออาร์ม ทำไมโรงเรียนไม่เรียกอย่างนั้นน่ะ ใครบ้าจะปลุกเซ็กตอนเรียนวะ พอมาชื่อลูก เอส เอสอะไรรู้ไหม HIV หนูต้องรู้ค่ะพ่อ แล้วชื่อจริงมึงชื่ออะไร ชื่อเฉย เอาไหมอะ ชื่อเฉยอะ ชื่อไม่กวนตีนนะ แต่คำพูดมึงกับความสำคัญตอนให้เนี่ย เฉยเฉย แล้วแต่ เปลี่ยนได้อยู่แล้ว ลูกเยอะ เปลี่ยนตามลูกไม่ครบเนี่ยมึงวุ่นแน่เลย เส้นเหลือแค่บาทเดียว ถุงไข่มึงคิดบ้าง